มันมาทางแถวนี้มันบ่มีสัญญาณนะ
นี่ทางอยู่เขาวง จาก เส้นดงหลวง ผาวิก ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แต่ภูเขา เอาท่า ถ่ายมันเห็นวิวนั่นเถอะ งามแห้งไหม มุกดาหาร ให้เบิ่งวิวไปก่อนค่ะพี่น้อง นี่ทางไปบ้านชมพู่ <laughs> ไปบ้านลุงพล ทางไปเต่างอย แต่มันเป็นทางผ่านบ้านลุงพลเฉยๆ สิไปเต่างอยค่ะ มันไก่หวย ไก่หวยสิออกแล้ว ไก่วันที่หนึ่งแล้ว ไปหาเอาสิบสองล้านก่อน ให้เบิ่งบรรยากาศ มีแต่ภูเขา บ่ต้องไปเหนือก็ได้ มาเที่ยวมุกดาหารก็ได้เด้อค่ะ งามแห้ง ถ่ายตรงกระจกก็ได้ เออ งามค่ะ เบิ่งข้างหน้าแม่เธอ โอ้ยงามค่ะอีหลีว่ะเธอ เขากำลังเขียวพี่น้องข้างทางกำลังเขียวเขียว ไปเขามาเบิ่งกับฝากช่องในเด้อค่ะ ญาชาแนล ให้เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศไปก่อน มีแต่ป่าหน่อไม้ นี่บรรยาบรรยากาศสิไปเตางอย แต่มันจะผ่านบ้านลุงพล เราว่าจะแวะบ้านลุงพลก่อน อันนี้เบิ่งทางค่ะทาง ทางกับโค้งค่ะ หน้าหนาวก็คือสิบรรยากาศดีว่ะ บ้านแถวนี้เพิ่นอยู่ส่วนมากมีแต่บ้านไม้ครับเพราะว่าไม้ไม้มันหลาย มันติดภูติดภูเขา มีแต่ภูเขา เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดมุกดาหารต่อเขตกับกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อเขตกับอำเภอเขาวง งามคักพี่น้อง ถ้าสิมาเที่ยวต้องมาเที่ยวหน้าหนาว เข้า เดือนสิบเอ็ดสิบสอง มันมีแต่ภูเขาแบบ อย่างสวยเลยอ่ะ เฮาขับรถไปคือจั่งเฮาสิขึ้นภูเขานี่แหละแต่เฮาบ่ได้ขึ้นภูเขา อุ้ยไม้ยางแหม ข้างหน้ามีแต่ภูเขาเลยแต่ว่าเหมือนเฮาสิขึ้นภูเขาแต่เฮาบ่ได้ขับรถขึ้นภูเขาเด้ เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้ามันเป็นภูเขาเลยเด้ค่ะ แต่เราเหมือนเราจะขึ้นภูเขาแต่เราไม่ได้ขึ้นภูเขานะ งามแห้งค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆสิมีแต่ปลาหน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ทางขึ้นไปไสเนี่ย ได้จักนาทีแล้ว
ยัง
อ๋อ เอาโหลดถ่ายวิวสวยไง
หาดอก
บอก
สวย
เดี๋ยวเอามันเป็นยังไง ยกขึ้นสูงๆเลยเด้อให้มันเลยโหลดเออ เห็นบ่ เบิ่งแหน่พี่น้องซะมางามแท้ มันมีของขายข้างทางพร้อมเลยนะ จะมีพวกเห็ดมีหน่อไม้ขายข้างทาง ถ้าไผมามุกดาหารบ่ได้มาเที่ยวเส้นนี้เส้นอำเภอดงหลวงมุกดาหาร เบิ่งเขาเจ้าขายหยังเบิ่ง หมากอีหยังน่ะ หอยบ่ หอยอีหยังเฮ้ย หน่อไม้พร้อมมีหน่อมีเห็ดมีหน่อไม้มีหอย หอยอีหยังวะ เป็นตาย้าน <laughs> บ่กล้าลงไปเบิ่ง คนหลายโพด <laughs> อยู่แบบนี้ก็สำบายค่ะ มันมีภูเขามีป่า เศรษฐกิจพอเพียง หาเห็ดหาหอนหาหน่อไม้กิน ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย อยู่แบบพอเพียง ยังมีที่แถวนี้ด้วยเนาะ ทำบ้านสวน <laughs> อยู่กับคนที่เรารักไปเลย <laughs> หาคนที่เรารักยังไม่มี <laughs> มีแต่คนรักเรา ยังดียังมีคนรักเรา แต่คนที่เรารักยังไม่มี <laughs> ยอดทีละนิดจิตแจ่มใส ถ้าบ่ชินทางนี่ขับเร็วบ่ได้เลยค่ะ ต้องขับช้าๆ นานๆสิมีรถผ่านคันหนึ่ง ไปเถอะ แต่ภูเขาทั้งนั้นเลย บ่มีภูเฮาได้มีแต่ภูเขา อุ้ยตรงนี้วิวงามแฮงไหม เป็นตะลงไปถ่ายรูปเออ ไปจักนาทีละ เออเบิ่งอยู่หั่นล่ะจักนาทีสิบ พ่อกับเธอสิบนาที